ทำไมคุณอาถึงให้ค่าวัวตัวเองน้อยจังเลย <laughs> หมื่นห้า
ไปดูที่ไอ้หลานที่ไปซื้อมาตัวละหมื่นสองมันตัวเท่าตัวนี้
ตัวใหญ่กว่านี้อีกนะ
ใหญ่กว่านี้
หมื่นสองนะอ๋อ
หมื่นสองอันนี้ถ้าขายไปนี่ถ้ามีลูกนี่ก็ ได้กว่า สองหมื่นมัน หลอดหลอด
อืม
อย่างนั้นก็ไอ้ตัวนี้ตั้งท้องที่ลูก ลูกลูกลูกเมื่อกี้ลูกใหญ่
ครับผม
ผมให้สองหมื่นในช่วงไอ้จำนงข้าวยังไม่ได้ใช้ไง
อืม
ผมขอสองหมื่นเขาให้เขาให้หมื่นแปด ก็เลยไม่ได้ขายท้องด้วยลูกด้วยนะ
อืม ครับ สองบวกหนึ่ง
ดิ ครับ
อ่าหมื่นแปด <laughs> อ๋อ
เขาให้หมื่นแปดก็สองหมื่นตัวอ้วนใหญ่อะลูกลูกที่คลอดมาเมื่อกี้ครับจริงๆ
ครับผม อ๋อ ขนาดลดราคาขนาดนี้แล้วยังไม่ได้นะออกจากลดไปหนึ่งพันนะ
อ่า
คนที่สองมาต่อลดอีก
ต่อรถอีก
คนที่สามลดจากราคาที่เราลดลดแล้วนะ
อยู่ เขาให้เท่านี้
อ๋อ
เราก็อยู่ มัดอยู่ตามหลักเขาอยู่ตาม
<laughs>
อยู่แบบนั้นแหละ
ครับผม
กว่าจะขายออกนะ
อืมรอจนถึงหกโมงเย็น
ครับบางทีก็
ถึงได้ขายได้นะ
ถ้าเราขายเร็วเราคือได้ พอเหมาะพอควรเราก็ขายได้ใช่ไหม
อืม
ถ้าแบบ เราขายไม่ได้เราก็อยู่นั่นแหละถ้าเราเอาราคาแบบเต็มแบบนั้นก็ไม่ค่อยมี
อืม ไม่ได้ขายนะ
ไม่เคย ยืนอยู่อย่างนั้นแหละ
ครับผมแล้วตลาดที่เขาซื้อขายกันเนี่ยเขาชอบวัวอะไรครับคุณอา
ดูดู แบบ ทั่วๆไปเลย
อืม
แล้วแต่เขาจะดูราคาเขาก็ คือเขาพอใจเขาก็เอา
อื
ถ้าเขาพอใจเขาก็ปล่อยทิ้งนั่นแหละ
ม ครับผม
เราต้องขนกลับเลย
อ๋อสวัสดีครับคุณตา
ครับผม
คุณตาชื่ออะไรครับนี่
นายสุพัฒน์วิยาสิงห์ครับ
ครับผมคุณตาเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับนี่
ก็อยู่ประมาณยี่สิบห้าปีได้ครับ
ยี่สิบห้าปี
ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงวัวครับ
โอ้โหทำไมถึงได้มายึดอาชีพนี้ครับคุณตา
ก็พื้นที่นี้มันเหมาะครับ มันจะเป็นที่ทำนาแล้วมันจะโล่ง
อืม ครับผม
ครับ เราเวลาหน้า เกี่ยวข้าวเสร็จเราก็ปล่อยวัว
ครับผม
ครับ
อันนี้คือพื้นที่ของคุณอาเลยใช่ไหมนี่
ไม่ใช่นี่แค่นี้เองครับว่าจะปลูกอ้อยปลูกอ้อยแล้วก็ตัดให้วัวกินนะ
โอ้ทำไมถึง
ผมผมก็ปลูกอ้อยอยู่สวนนี่ ติดติด
อ๋อ
บางทีก็ตัดยอดนี่ก็ใบเขากินดีดูดูลูกวัวแต่ละตัวนะครับ
ครับ อืม คือเรา ปลูกอ้อยนะ
ครับ
แล้วก็อยากจะได้ใบอ้อยไว้ให้วัวกิน
ครับคนเขาก็ตัดเขาก็ตัดใบอ้อยให้กินช่วงนี้แหละครับ
อ๋อ ครับผม
ครับ
แสดงว่าอาหารชั้นดีเลย
ครับชั้นดีเลยครับ
อ้วนสดีมากเลยนะ
ครับไปดูทุกตัวเลยก็ได้
อ๋อคุณอาไปดูสูตรจากไหนมาถึงได้ไปมาปลูกอ้อย
ไปดูดูเขาไปแต่ก่อนไปตัดอยู่สระแก้วเขาก็เลี้ยงวัวเขาก็ไปดู
อ่า
ดูเขา เอาไปเอาให้กินเขาก็ปลูกปลูกบางทีเราก็ขาย
อืม
ขายเราก็ เวลาขึ้นเราก็แต่งแต่งยอดปุ๊บเราก็เอายอดอ้อยให้วัวผมก็ตัดไว้เดี๋ยวตอนเย็นจะเอาให้กินอันนี้เพิ่งได้ยังไม่ถึงเดือน
ครับ อื มครับผม
นี่ตัวนี้
ครับผม
ตัวนี้ แล้วตัวตัวตัวนู้นประมาณ ยี่สิบห้าวันแต่ตัวนี้ ถึง ยังไม่ถึงสองเดือนเพิ่งประมาณวันที่ยี่สิบ
ตัวใหญ่นะคุณอานะ
ครับตัวตัวนี้แหละ
ครับผม
นี่ตัวนี้ทับเล็ก
แปลกนะคุณอา
ครับ
วัวท้องลูกกินนมทำไมไม่ลดไม่ลดเลยนะ
ไม่ลดยังอ้วนอยู่เหมือนเดิมเพราะเพราะผมผมจะตัดใบอ้อยนี่ก็ผมตัดมัดหนึ่งก็กินตอนกลางคืนหมดไม่เหลือ
อ่ายังอ้วนอยู่เหมือนเดิม อืม ตอนเช้านี้ให้กินอะไรบ้างครับคุณอา
ครับ ตอนเช้าไม่ให้กินอะไรครับ
ก็ปล่อยอย่างนี้นะ
ครับปล่อยปล่อยปล่อยเขาก็เลือกกินเอง
อ่า ตอนเย็นมาก็พามากินตรงนี้นะ
ครับนี่นี่ยังไม่ถึงสองเดือนตัวนี้มันเชื่องมันเลี้ยงมันจับดูได้
อ๋อ
นี่ครับนี่ตัวนี้ตัวเมียอันนี้
ครับผม เลี้ยงวัวช่วงนี้ขาดทุนหรือกำไรครับ
ขาดทุนครับแต่ก่อนเลี้ยงขึ้นราคาดีครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ออกแบบวัวดูไม่ได้เลยครับ
อืม ทำไมถึงว่าอย่างนั้น
ประมาณตามหลักสามสิบเปอร์เซ็นต์เราได้แค่เปอร์เซ็นต์เดียวสามหมื่นมันจะอยู่แค่หมื่น
อ๋อ หายไปเยอะนะ
หายไปเยอะ
อืม
พ่อค้าก็ไม่มาซื้อไม่รู้เป็นไรมันเขาก็เงียบกริบ มาถามได้นี่ถ้าถ้าออกประมาณสองเดือนที่ช่วงขึ้นราคาเนี่ยเขาให้ประมาณสามหมื่นตัวนี้
อืม ทุกวันนี้แหละครับ
แต่แต่ก่อนนะ
อ่า ทุกวันนี้แหละ
แต่แต่เดี๋ยวนี้
ไม่มีถามหาเลย
ไม่มีครับ ขอให้คลอดรอดก็พอ แค่นั้น
อ๋อ ไม่หวังว่าจะขายนะ
บางจำเป็นก็ต้องขายนะครับ
ครับผมแต่ว่าถูกมาก
ครับ ครับถูกมากเลยครับ
อืม ครับผม
ดูไม่เคยขึ้นราคาเลยครับประมาณอยู่สองสามปีแล้ว
ครับผม สองสามปีแล้วนะ
ผมไปขายเองก็นู่นอยู่เมืองที่สุรินทร์เนี่ย
อ่า
ไอตัวเท่าช้าง คิดว่าได้สองหมื่นไปไปมาก็อยู่หมื่นหก
ขนาดขนไปขายเองนะ
ขายเองเสียค่าหลักค่าสนามค่าอะไรโอ้กว่าจะกลับมาได้
อ่า
หลานเขาเป็นพ่อค้าซื้อวัวเขาหยุด
บาดเจ็บเลยนะ
บาดเจ็บหนักเลยครับ
เอาสมมุติว่าผมไปตลาดเนี่ยไปเสียค่าอะไรบ้างในตลาดก่อนที่จะเข้าไปขายได้
ครับ ค่าสนามเข้าออกเวลาเราซื้อเราต้องมีใบ
อ่า
<coughs> ใบขายการค้าใช่ไหมเราก็ต้องเสียค่าสนามค่าพื้นที่เขาอีก
ครับ อ๋อ รู้
ค่ารถรถขนไปตัวละห้าร้อยอีกด้วย
อ่า เริ่มต้นเสียห้าร้อยค่าขนก่อน
ค่าค่าขน
อ่า ขนจากคอกไปนะ
จากบ้านไปไปขายเองนะ
ไปถึงหน้าคอกปุ๊บ
อ่า
ยังไงต่อทีนี้
อันนี้ก็ พอเข้าปุ๊บเขาจะเก็บกรวดค่าพื้นที่ค่าพอเราเราก็อาศัยหลักมัดมัดเชือกวัวไว้นะ
อ่า ครับผม
เออวัดเราก็ดูพอค้าที่อื่นเขาก็มาถามหาราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ มันก็สองหมื่นเขาก็เดินไปเฉย
อ่า
เขาไม่ตอบอะไรก็
<laughs>
ผมบอก นั่งคอยจากสี่โมง เช้าเลยไปถึงหกหกประมาณหกโมงเย็นห้าโมงนี่แหละ
อ่า โอ้โหสี่โมงเช้า
กว่าจะขายได้ก็
ถึงหกโมงเย็นน่ะ
ครับ นั่งขายอยู่นั่นแหละเขาก็ไม่มาถามอะไรก็ ไปไปมาบางครั้ง ผมว่าสองหมื่นอาลดได้เท่าไหร่ครับ เยอะประมาณหมื่นแปดหรือ
อืม
หมื่นเจ็ดไปมา
ครับผม
พอดี ร้านเขาเป็นพ่อค้าเขาบอกถ้าหมื่นหกก็เอานะวันนี้เขาก็บอกว่า
อืม
วันนั้นเขาให้หมื่นหกก็เลยขาย
อืม
ถึงเย็นกว่าจะออกได้ต้องสองทุ่ม
ครับผม ทำไมครับคุณอา
เขาต้องปิดสนามเขาต้องออกเป็นระเบียบ
อ๋อ สรุปแล้วนี่ชาวบ้านเรานี่ควรที่จะไปขายที่ตลาดไหมหรือว่าขายที่หน้าคอกก็พอ
ขายหน้าคอกดีกว่ามันเสียเยอะค่ากินค่าอะไรแต่ก่อนอยู่สนามมันข้าวจานหนึ่งต้องกิน ร้อยกว่าบาทถึงจะอิ่ม
ครับผม
เหล้ากับขวดละร้อยยี่ร้อยสิบคนกินโอ้ยกว่าจะได้กลับเนี่ย
<laughs> โอ้ ครับผมแสดงว่าขายอยู่ที่บ้าน happy ที่สุดแล้วนะ
อ่า happy
ไม่ต้องเสียค่าขน
ถึงน้อยก็ช่างเถอะเราต้องไม่ต้องเสียเวลาอีก
อืม ครับผม
แล้วค่าขนไปอีก
อืม
เออ
ถ้าขายไม่ได้ขนกลับอีกนะ ถูกต้องไหม
ต้องกลับมาเสียเพิ่มอีก
สุดท้ายก็ต้อง
แล้วเราเสียดายเราไปถึงนู้นแล้วเรา
อ่า
ยังไงก็ต้องขายให้ได้แหละครับ
มันไปถึงสถานที่แล้วนะ
ครับ
ถูกต้องไหมคุณอาอ๋อ
ใช่เลย
แล้วมีไหมเอ๋นายฮ้อยที่มาเหมือนกับเป็นวนกันมาเป็นชุดชุดมีไหม
แบบนี้มันคือระเบียบของเขาไง
ยังไงครับคุณอา
อ่าคนนั้นก็ให้คนนี้คนนี้ก็ให้คนนั้นก็ไอเรามันอยู่ไม่ได้เขาก็ยิ่งลดเขาก็ต่อครับ
อ๋อ
การหลัก ขายนะ
ครับผม
บอกจริงนะ
อืมอืม
เราก็จำเป็นโอ้
สมมุติว่าผมมาต่อคุณอาครั้งแรกปุ๊บ
เออเออ
อ่าต่อจากลดไปหนึ่งพันนะ
อ่า
คนที่สองมาต่อลดอีก
ต่อรถอีกอยู่
คนที่สามลดจากราคาที่เราลดลดแล้วนะ
เขาให้เท่านี้
อ๋อ
เราก็อยู่ มัดอยู่ตามหลักเขาอยู่ตาม
<chuckles>
อยู่แบบนั้นแหละ
ครับผมอืมรอจนถึงหกโมงเย็น
กว่าจะขายออกนะ ครับบางทีก็
ถึงได้ขายได้นะ
ถ้าเราขายเร็วเราคือได้ พอเหมาะพอควรเราก็ขายได้ใช่ไหม
อืม
ถ้าแบบ เราขายไม่ได้เราก็อยู่นั่นแหละถ้าเราเอาราคาแบบเต็มแบบนั้นก็ไม่ค่อยมี
อืม ไม่ได้ขายนะ
ไม่ค่อย ยืนอยู่อย่างนั้นแหละ
ครับผมแล้วตลาดที่เขาซื้อขายกันเนี่ยเขาชอบวัวอะไรครับคุณอา
ดูดู แบบ ทั่วๆไปเลย
อืม
แล้วแต่เขาจะดูราคาเขาก็ คือเขาพอใจเขาก็เอา
อ
ถ้าเขาพอใจืเขาก็ปล่อยทิ้งนั่นแหละ
ม ครับผม
เราต้องขนกลับเลย
อ๋อ
ไอ้ไอ้ดูที่ รถที่ขนวัวจากนู่นจากนี้ไปก็วัวเก่าๆเลยครับ ดูดูมันไม่ใช่วัวใหม่นะแต่ก่อนมันจะเป็น ขึ้นก็ก็หายไปไปส่ง อยู่ ภาคใต้อยู่อะไรก็บ้างอยู่ฟาร์มอยู่อะไรนี่
อ่า ครับผม
พอเราไปเจอไอ้ถามร้านว่า งัวเก่าๆที่เขาขนมาก็เต็มรถสิบล้อเหมือนเดิม
อ๋อ
ก็มันไปไม่ได้ไง
มันขายไม่ได้นะอ๋อ
เออ จำเป็นจะต้องบางครั้งก็ต้องขาดทุนต้องเอา
อืมถ้าเก็บไว้มันก็ยิ่งได้ขาดทุนเนาะ
ที่เขา เราก็ยิ่งค่าเลี้ยงอะไรอีก
ครับผม
โอ้สารพัด
อืม ผมว่าถ้าเกิดว่าเลี้ยงวัวแล้ว ไม่ได้มีประสบการณ์เหมือนคุณอานะเจ็บตัวเยอะนะคุณอานะ
ครับ โอ้ยนี่ไม่ไหวนี่นี่ต้องอาศัยว่าลูกคลอดเออเราก็ ถ้าเราอยากได้พันธุ์ดีๆเราก็เสียค่าเขามา
ผสมอืม
ผสมเทียมให้อ่ายังต่ำกว่าเจ็ดร้อยใช่ไหม
ครับผม
กว่าจะโตบางทีคลอดมาก็ตายเป็นลูกอะไรสารพัดโอ้ยกว่าจะได้
อืม ความเสี่ยงเยอะเหมือนกันนะ
เยอะครับ
สรุปแล้วนี่เลี้ยงวัวถ้าเป็นราคาแบบนี้ขาดทุนแน่นอน
ขาดทุนแน่นอนครับ
ครับผม
คือ ตีถั่วเฉลี่ยนี่ วันสิบบาทก็ได้นะ เดือนหนึ่งนี่ถ้าเราเลี้ยงทุกตัวนี่โอ้ย
อ่า
เอาเราขายได้สามตัวนี้เราขายได้สามหมื่นเป็นปีนะ
ครับผม
อ่าเป็นปี เป็นปีเนี่ยไหนค่ายาค่ารักษาค่าโอ้สารพัด
ครับผม
ไปไปมามันมันก็แบบว่าไม่ได้อะไรเลยดูดูเลย
อา พอได้เลี้ยง <laughs>
เลี้ยงดูเขาเราก็รักเขาเราก็ต้องหาเกี่ยวหญ้าบางที
เออ
คนที่เขารักก็เขาซื้อหัวหารซื้ออะไรกินนะซื้อลำซื้ออะไร
อา ครับผม
อ่า
คุณอาไม่ได้ซื้อของแพงมาเลี้ยงนะ ถูกต้องไหม?
ฮะไม่ไม่ไม่ซื้อ
ไม่ได้ตามกระแสเขานะ
เริ่มตระกูลเลยนี่
อา เริ่มจากวัวพื้นบ้าน
วัวพื้นบ้าน
แล้วก็ผสมไปเรื่อยนะ
นี่แต่ก่อนซื้อมาหมื่นหก
อืม
จากแม่เหมือนขาวๆนี่เราก็
ครับผม
คลอดลูกออกมาแล้วก็มีเหลนมีหลานแล้วก็ตัวเมียเราก็ไว้เรื่อยๆเราไม่ได้ไม่ไปซื้อเขาซื้อแต่ช่วงแรก
พัฒนา อืม ครับผม โชคดีไหมที่ไม่ได้ซื้อของแพงมาเลี้ยงเหมือนเขานี่
ใช่ครับโชคดีถ้าลูกงัวอย่างนี้ก็ดีบางคนซื้อเป็นแสนมาก็ขายดูเลยน่าสงสาร
น่าสงสารเลย
น่าสงสารบอก
เป็นยังไงบ้างครับคุณอา เท่าที่ได้ยินมานี่?
เอาเขาซื้อมาเป็นแสนแล้วขายได้แค่สี่ห้าหมื่นมันจะคุ้ม
อืม
วัวตัวใหญ่ๆตัวพันที่เขาพามา
ครับผม
ทุกบ้านทุกสามทาบทุก
ทุกพื้นที่นะ
ไปดูก็ก็ผมก็เคยไปบ่อยเลย
อา
ครับจะทำยังไงคนก็ไม่มาซื้อก็แล้วก็ปล่อยอย่างนี้แหละบางคนก็
อืม
คิดจะขายติดหนี้ธอสก็ไม่ได้ขายครับราคามันสามตัวไม่ถึงหมื่นไงโอ้
โอ้ แย่เนาะ
ครับ
ตอนนี้ใกล้จะถึงช่วงใช้หนี้ ธกส. แล้วนะ
อ่าครับ
ตอนนี้ละชาวบ้านจะโดนกดดันราคาแล้วนะ
เริ่มกดดันอะไรแล้ว
ครับผม
จำเป็นก็ต้องขายอะไรแบบนี้อืม
อืม อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยคุณอา ถ้าเกิดเอาไปขายที่ตลาดวัวควายนี่ คุณอาคิดว่าตัวนี้จะมีมูลค่าเท่าไร?
สูงสุดไม่ต่ำกว่าหมื่นห้าบอกได้เลย
สูงสุด สูงสุด
ครับ
ไม่เกิน หมื่นห้า
ไม่เกินหมื่นห้า
โอ้โฮ
หรือหมื่นสอง
อันนี้เจ้าของพูดเองนะ
ครับจริงๆ
<chuckles>
เอาไปขายเถอะ
โอ
ก็บอกอ่านี่อย่างแพงนะ
้ ใช่ครับคุณอา ทำไมคุณอาถึงให้ค่าวัวตัวเองน้อยจังเลย <chuckles> หมื่นห้า
ไปดูที่ไอ้หลานที่ไปซื้อมาตัวละหมื่นสองมันตัวเท่าตัวนี้
ตัวใหญ่กว่านี้อีกนะ
ใหญ่กว่านี้
หมื่นสองนะอ๋อ
หมื่นสองวันนี้ถ้าขายไปนี่ถ้ามีลูกนี่ก็ได้กว่าสองหมื่นมันหลอดหลอด
อืม
อย่างนั้นก็ไอ้ตัวนี้ตั้งท้องที่ลูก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 เมื่อกี้ลูกใหญ่
ครับผม
ผมให้สองหมื่นในช่วงไอ้จำนองข้าวยังไม่ได้ใช้ไง
อืม
ผมขอสองหมื่นเขาให้เขาให้หมื่นแปดก็เลยไม่ได้ขายท้องด้วยลูกด้วยนะ
อืม ครับ สองบวกหนึ่ง
ดิ ครับ
อา หมื่นแปด <chuckles> อ๋อ
เขาให้หมื่นแปดก็ว่าสองหมื่นตัวอ้วนใหญ่อะลูกลูกที่คลอดมาเมื่อกี้ครับจริงๆ
ครับผม อ๋อ ขนาดลดราคาขนาดนี้แล้วยังไม่ได้นะ
ยังไม่ได้แต่ก่อนมันถ้าเท่านี้นี่ห้าหมื่นสี่หมื่นไม่ต้องเอาก็ได้
อืม โอ้ วิ่งซื้อกันเลยเหรอคุณอา
ซื้อ
เป็นไปได้ไหมที่ว่าเมื่อก่อนวัวน้อย
น่าจะใช่อยู่
อืม
คิดว่ามันมันมันไม่เกี่ยวหรอกมันไอ้ตัวเก่าๆที่ขนรถขนไปขนมาเลย
อืม
เขาก็ไปไม่ได้
ครับผม
เราก็ไปไม่ได้
ครับผม
ก็ชะงักอยู่แบบนี้แหละ
อืม
บางคนก็จากเจ็ดแปดตัวคิดจะขายเป็น ติดหนี้เป็นแสนคิดขายหกตัวก็ไม่ถึงกี่หมื่น
อ๋อ
เชื่อ
เลี้ยงวัวหาเงินแสน ยากนะ
โอ้ย
<chuckles>
อันนี้ทุกตัวนี่ผมถ้าขายนี่ถ้ายกคอกนี่
อา
สูงสุดไม่เกินสองหมื่นกว่า และ
อืม
หกหมื่นถึงเจ็ดหมื่น
ครับผม
หกตัวนี้
หก ตัวนะ
ครับ
ตีละตัวละหมื่นก็พอนะ
ที่ละตัวละหมื่น
อ๋อ ครับผม
แต่ก่อนโอ้สุดคลอดมาปุ๊บนี่พ่อค้ามาดูแล้วเอาอัดฉีดไปเดือนหนึ่งหมื่นหนึ่ง
อา
โอ้ยแต่ก่อน
เศรษฐกิจดีนะเออ
ไปไปเศรษฐกิจดี ขนไปปุ๊บราคาลองแบบสองหมื่นก็ปั๊บปั๊บเลยนะ
ซื้อทันที
อย่างน้อยก็เหลือแค่พันเดียวก็ไปโอเค
อา ใช่ครับ แต่ตอนนี้ต่อไปลด สี่ห้าพัน เลย
แบบสามเนี่ย
<laughs>
<laughs> เราได้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับผม
หายไปแหละสองเปอร์เซ็นต์
โอ้ ครับผม
ราคาสูงสุด